ตอนช่วง 11 โมงที่เราเจอกันเหมือนเซตจะกลับมาได้
อืม
ด้วยแรงอะไรดีเช้าวันนี้
แรงเดลต้า
แรงเดลต้าไม่มันนี่กี่วันต่อเนื่องแล้วนะพี่มิง3 วัน
ครับ ก็จริงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าตอนนี้หุ้นในกลุ่ม tech หุ้นกลุ่ม AI อะไรเชื่อมโยงกับ AI Data Center เนี่ยมันกลายเป็นว่าเริ่มเห็น flow ของการอัปเกรด recommendation ในหุ้นในเอเชียนะไม่ได้อัปเกรดตัวเดลต้าตรงนะฮะเขาอัป
อืม
อืม
เกรดที่ไต้หวันที่เกาหลีกัน
อือหือ
นะอย่าง KGI ที่ไต้หวันเนี่ยอัปเกรดตัวTSMC ขึ้นมานะมันกลายเป็นว่า
ค่ะ
sentiment ตอนนี้เนี่ยหุ้นในกลุ่ม tech กลับมาอีกแล้ว
อืม
นะฮะแล้วประเทศไทยเนี่ยบังเอิญก็โฟกัสกันไปที่เดลต้าเป็นหลักนะตัวรองๆเนี่ยก็อาจจะขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะมากนะครับพวก
อืม
KCE HANA นะครับQualcomm นะตัวหลักก็เลยไปตกที่เดลต้านะแล้วบังเอิญว่าเดลต้าเนี่ยผมมองอีกมุมนึงนะหลายท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเกณฑ์
อืม
Market Cap Weight 10% เนี่ยมันจะทำให้กองทุนนักลงทุนสถาบันต้องขายเดลต้าผมมองอีกมุมนึงนะฮะ
ค่ะ
มองอะไรคะ
มุมที่ว่า Passive Fund เนี่ยอาจจะต้องขายอาจจะไม่เวทเพิ่ม
ทำไมอ่ะ
อืม
Passive นะฮะซึ่ง Passive เนี่ยคือคนที่ลงทุนตามดัชนีเป๊ะ
อือหือ
ๆนะครับแต่สัดส่วนถามว่าเยอะไหมตอนนี้มันเริ่มมีกองทุนอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันที่ไม่ใช่ Passive คือกองที่เป็น Active กองที่เป็น Active Fund เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าเขามี Delta เขาจะ outperform SET 50 ทันทีเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่ากองทุนที่เป็น Active Fund เนี่ยเข้าไปโหลดตัว Delta กันในมุมนี้นะผมมองอย่างนี้คือกองทุนเนี่ยไม่ได้ขายขาเดียวแน่นอนเนี่ย
ค่ะ
อืม
Passive อาจจะไม่ได้ซื้อเพิ่มแต่ Active เนี่ยโหลดเพิ่มเพราะเขาต้องการ outperform
อืม
เนี่ยฮะมันก็เลยกลายเป็นสถานการณ์ที่ Delta อยู่ดีๆในช่วงไม่กี่นาทีที่ผ่านมาก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วก็ทำให้ดัชนี SET Index เนี่ยปรับตัวตามขึ้นมานะครับโอเคอันนี้เราคุยกันภาพตัว Delta เดี๋ยวมาดูภาพรวมของตลาดนะครับเดี๋ยว share screen แล้วเดี๋ยวดูไปด้วยกันนะครับ
ได้ค่ะ พี่
ครับก็สำหรับวันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าภาพจากต่างประเทศเนี่ยกลับมาดูดีแล้วในประเทศก็ยังไปได้ต่อนะฮะต่างประเทศดูดียังไงฮะตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขจ้างงานกลายเป็นว่าพลิกกลับมาไม่ดีอีกแล้วที่สหรัฐนะครับเสร็จแล้วในเรื่องของการ
อือหือ
shutdown นะ government shutdown ที่สหรัฐเนี่ยไม่แน่ใจนะฮะเป็นแผนของทางคุณทรัมป์หรือเปล่าด้วยซ้ำ
เออเขาบอกว่าเป็นแผนในการปรับลดคนใช่ไหม
เออกลายเป็นดีต่อเขาอ่ะ
เดี๋ยวจะกลายเป็นมีตัวเลขตกงานเพิ่มขึ้นนะฮะ
อืม ใช่
แล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเฟดเนี่ยอาจจะต้องลดดอกเบี้ยจริงจังนะครับ
อืม
อันนี้เราอาจจะเป็นทฤษฎีสมคบคิดนะครับไม่แน่ใจแต่ว่าโอเคตัวเลขจ้างงานมันออกมาไม่ดี
อืม
นะครับแล้วก็ภาพมาอย่างนี้เนี่ยนักลงทุนก็เลยไปให้น้ำหนักในเรื่องของการลดดอกเบี้ยกัน
อือหือ
นะครับอันนี้เป็นมุมที่1ทำให้ต่างประเทศกลับมาดูดีและอย่างที่บอกนะฮะตอนนี้โฟลว์เข้าเอเชียเหนือภาพชัดก็คือพวกหุ้นเทคหุ้น AI นะครับเอเชียเหนือก็คือพวกญี่ปุ่นเกาหลีไต้หวัน
ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นมุมจากต่างประเทศมุมในประเทศบ้างนะฮะในประเทศเนี่ยผมเชื่อว่าเดือนตุลาคมเนี่ยมันจะมีปัจจัยที่เป็นบวกทั้งนโยบายการคลังแล้วก็นโยบายการเงินนะฮะซึ่งในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ค่อยเห็น2นโยบายนี้ไปด้วยกันเท่าไหร่นะ
อืม
ครับรัฐบาลในช่วง2ปีที่ผ่านมาอยากกระตุ้น นะอยากผ่อนคลายทุกอย่างเพื่อให้เศรษฐกิจปูขึ้นมาแต่ว่าทางแบงก์ชาตินะครับช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยอยากจะกดให้เศรษฐกิจมันนิ่ง
อืม
อืมอืมอืม
นะครับให้มันมีเสถียรภาพมันเลยกลายเป็นว่า2ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราอยู่ในช่วงที่การคลังกับการเงินเนี่ยไม่ค่อยจะไปด้วยกันเท่าไหร่นัก
ค่ะ
แต่รอบนี้เนี่ยผมเชื่อว่านะเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะเห็นการคลังกับการเงินเนี่ยไปด้วยกัน
อือหือ
นะการคลังเนี่ยชัดเจนแล้วนะครับว่าพร้อมที่จะอัดงบมาตรการกระตุ้นต่างๆนะแล้วผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องติดตามกันทุกสัปดาห์เลยนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวทุกสัปดาห์ก็จะมีข่าวไม่ว่าจะเป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับการอัดเงินก็ตามหรือเป็นมาตรการที่เกี่ยวข้องกับ policy ต่างๆนะมันจะทยอยออกมาทุกๆสัปดาห์แล้วหลังจากนี้เพราะเรามีเวลาแค่4เดือน
อืม
อืม
มันจะเร็วมาก
นะครับอันนี้คือการคลัง
อืม
นี่คือการคลังนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
คนละครึ่ง plus เดี๋ยวก็ต้องมี Easy e-receipt นะครับเดี๋ยวก็ต้องมีการเร่งรัดการประมูลโครงการก่อสร้างต่างๆนะครับเดี๋ยวก็จะต้องมีในเรื่องของการพิจารณาตัว
ค่ะ
passenger service charge ของตัว AOT
อือหือ
นะต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันยังมีอีกเยอะนะที่อยู่ใน pipeline เนี่ยผมเชื่อว่าเดี๋ยวต้องติดตามกันทุกสัปดาห์ในเรื่องที่ประชุมครม.ทุกวันอังคาร นะนี่คือการคลัง
โอเค
เสร็จแล้วการเงิน
เหมือนที่พี่มิ้งบอกว่าการคลังมันมาแล้วคราวนี้แบบฝั่งของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยมีผู้ว่าคนใหม่ด้วยแล้วก็น่าจะมีแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยด้วยหมายถึงมุมนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยยิ่งดีกำลังจะไปต่อเนี่ยก็คือวันที่8ตุลาเนี่ยนะประชุมแบงก์ชาติประชุมที่ประชุมกนง.นะฮะแบงก์ชาติประชุมเป็นครั้งแรกของทางผู้ว่าท่านใหม่
อืม ค่ะ
อืม
ซึ่งผู้ว่าท่านใหม่ก็ต้องยอมรับนะฮะว่าทุกท่านตอนนี้ในวงการการเงินเนี่ยมองว่าท่านเนี่ยค่อนข้างที่จะโอนอ่อนผ่อนตามทางภาครัฐเพราะที่ผ่านมาท่านอยู่ออมสิน
อือหือ
อืม
นะครับก็อาจจะมองในมุมนั้นก็คือท่านอาจจะเห็นภาพนะฮะของคนที่อาจจะเรียกว่ากู้ไม่ผ่าน <laughs> ติดหนี้ติดสินกันนะครับก็น่าจะมีการผ่อนคลายนโยบายการเงินนะครับ
ค่ะ
ลดดอกเบี้ยครั้งนี้น่าจะลดค่อนข้างแน่นอนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยววัดกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งผมทางฝ่ายรีเสิร์ชเราเชื่อว่าน่าจะมีลดอีกครั้งหนึ่งช่วงเดือนธันวาด้วย นะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่าไม่อัดมาตรการทางการคลังเข้ามาเนี่ยนะทาง
อืม
รัฐมนตรีคลังเนี่ยทางคุณเอกนิติเนี่ยก็เปรยออกมาว่าถ้าไม่อัดเลยเนี่ย GDP ไตรมาสที่4อาจจะใกล้ศูนย์
อืมใช่
นะอาจจะใกล้ศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นคือยังไงก็การเงินก็ต้องเข้ามาช่วยนะครับเพราะฉะนั้นพอการคลังกับการเงินเข้ามาพร้อมกันเนี่ยมันก็จะเกิดแรงแล้วว่าดัชนี SET Index เนี่ยมีโอกาสนะครับมีโอกาสต่อให้เดลต้ามีการพักฐานเนี่ยผมเชื่อว่าก็จะมีการหมุนตัวเล่นหมุนกลุ่มเล่นไปหากลุ่มที่เป็นลักษณะของ domestic play กัน
อือหือ
นะครับก็จะทำให้ดัชนี SET Index เนี่ยยังพอจะ sideway up ได้อยู่นะครับแต่ว่า upside จะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าถ้ามีการหมุนตัวเล่นเนี่ยสลับจากเดลต้ามาตัวอื่นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ SET Index เนี่ยขึ้นแบบไม่ได้แรงแต่ขึ้น
ใช่
อืม
นะครับก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับหรือลงก็จะลงไม่แรงนะครับมาดูภาพของ SET Index กันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวผม ให้ดูภาพนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีตัวเลขหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจนะฮะ
ค่ะ
SET Index ก่อน นะครับกรอบเดิมนะฮะที่ผมพูดในช่วงหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยจริง ๆ ผมพูดว่าสักบริเวณ 1310 เนี่ยนะแล้วก็สุดท้ายก็ติดจริงนะฮะติดแล้วก็พักย่อลงมานะครับตอนนี้นะครับ SET Index ยืนเหนือตรงจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรง 1286 นะฮะยังพร้อมที่จะขึ้นไปเล่น band บนอยู่นะครับโดยจิตวิทยาจะอยู่ที่ 1,300 จุดนะครับแล้วก็เป้าหมาย 1,320 นะครับ high เดิมนี่ผมว่าน่าจะผ่านได้ถ้าดูจาก pattern เดิมๆนะครับ
อือหือ
1320 นะ 1320 จะเป็นเป้าหมายรอบนี้นะครับแล้วก็ 1286 ถ้าตัวเลขกลมๆก็ 1285 จะเป็นแนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุด ไม่ควรหลุดนะครับ
อืม
1285 ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ยอาจจะถอยลงมาสัก 15 จุดก็คือ 1270 นะครับตอนนี้ก็มองเป็นภาพที่ค่อนไปทาง sideway up แล้วกันเพียงแต่ว่าก็เผื่อไว้หน่อยนะครับอย่าหลุด
อืม
1285 นะครับแล้วก็ถามว่า มันมีประเด็นอะไรที่เมื่อกี้ผมเปรยไว้ว่ามันน่าสนใจเราต้องติดตามนะครับเดี๋ยวผมขอ
ค่ะ
stop sharing แล้วไปดูอีกอันนึงกันนะครับ
อืม
ก็คือในเรื่องของการ short selling
อ่า
ผมทำตัวเลข short selling เป็นอันนี้โมเดลเนี่ยทางวิชาการเขาจะใช้ชื่อว่า aggregate short interest นะครับอธิบายเพิ่มนิดนึงนะครับ short interest คืออะไรนะฮะ short interest ก็คือหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีจำนวนที่ถูก short sell นะฮะเช่นหุ้น ABC ถูก short sell 1,000 หุ้น อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอามาหารกับจำนวนหุ้น total listed share หรือจำนวนหุ้น free float เนี่ยเราจะได้ส่วนหมดได้ ratio หนึ่งขึ้นมาที่เรียกว่า short interest
อืม
นะครับยิ่ง ratio นี้สูงเท่าไหร่แสดงว่าแรง short ในหุ้นตัวนั้นจะยิ่งเยอะขึ้นเท่านั้น นะครับเสร็จแล้วเนี่ยทฤษฎีนี้เขาก็บอกว่าถ้าเรา ทำเป็นค่าเฉลี่ยทั้งตลาดเราจะเห็น index หนึ่งขึ้นมานะครับก็คือตัว aggregate short interest นะครับเส้นสีแดงนะครับด้านซ้ายโฟกัสด้านซ้ายแล้วกันนะครับมันเป็นผมหารด้วยจำนวน total listed share ด้านขวาจะเป็น free float นะครับดูด้านซ้ายนะครับให้เห็นภาพนะฮะ เส้นสีแดงคือ aggregate short interest นะครับเส้นสีน้ำเงินคือ SET index นะครับจะเห็นว่าช่วงกลางปี 2024 ปีที่แล้วเนี่ยไอตัว aggregate short interest เนี่ยพูดง่ายๆก็คือการ short sell ในหุ้นเนี่ยเยอะมากทำจุด peak ตอนกลางปีที่แล้ว แล้ว SET Index เป็นจุดต่ำสุดของรอบที่แล้วพอดี นะครับก่อนที่จะ SET Index เนี่ยฟื้นขึ้นมาแล้วก็มีการ short covering กลับนะครับจะเห็นว่าเส้นสีแดงทิ้งดิ่งเลย ขณะที่ SET Index ฟื้นตัวกลับนะครับอันนี้คือภาพของปีที่แล้ว นะฮะภาพของปีนี้เช่นกันนะครับตอนนี้เนี่ย ตั้งแต่ที่ดัชนี SET Index ฟื้นตัวขึ้นมานะฮะแถวๆบริเวณ 1,200 1,300 เนี่ยการ short เนี่ยเพิ่มขึ้นแบบผิดหูผิดตาแล้วก็ขึ้นมาทำเกือบจะเป็น
อืม
high เดิม
อืม
ลักษณะนี้เนี่ยนะฮะ มันมองได้2มุม1คือนักลงทุนเนี่ย ขายในช่วงที่ใกล้ 1,300 คือกลัวว่าจะไม่ผ่าน นะครับแล้วก็ทยอยขายโดยเฉพาะต่างชาติแหละเพราะว่าเห็น flow ต่างชาติขายสุทธิกันมาต่อเนื่องทั้งเดือนกันยาเลยนะครับทั้งเดือนสิงหากันยาเลยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอีกมุมนึงนั่นคือมุมนึงนะฮะอีกมุมนึงผมหวังว่าจะเป็นเหมือนมุมที่เกิดขึ้นเมื่อกลางปีที่แล้วก็คือพอมีสัญญาณบวกเชิงด้านบวกดีๆกลับขึ้นมาเนี่ยมันจะมีการซื้อคืนปิดสถานะ short
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรง 1,300 กับ 1,320 เนี่ยสำคัญนะถ้าผ่านได้เนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการซื้อคืนปิดสถานะ short ขณะที่การ short เนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนไม่อยาก short เพิ่มไปกว่านี้แล้วเพราะมันใกล้จะ new high แล้ว
อืม
อันนี้เป็นล่าสุดก็คือศุกร์ที่แล้วนะฮะผมทำทุกๆศุกร์นะฮะทุกจุดนี้คือทุกศุกร์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยจะเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งถ้าเกิดว่าทะลุ 1,300 กับ 1,320 เนี่ยแรงส่งจะ มีแบบผิดหูผิดตาที่เรียกว่าอาจจะเกินเป้าหมายที่มองกันไว้นะครับแล้วก็ถามว่าหุ้นตัวไหนเนี่ยถูก
อืม
short กันหนักๆบ้างนะอันดับ1เลย MTC นะฮะอันดับ2 HANA นะครับนี่เราก็เห็นนะฮะว่าหุ้นมันก็ไม่ค่อยไปไหนนะฮะช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ตัวที่ผมว่าน่าสนใจเนี่ยคือตัว
อืม
AOT
ค่ะ
short หนักมือมาตลอด
อืม
นะครับขณะที่ถ้ามีการปรับ Passenger Service Charge ในเดือนตุลาก็คือรอครม.เนี่ยแหละนะครับถ้ามีการปรับผมเชื่อว่าจะเป็นตัวปลดล็อกตัว AOT แล้วมันก็จะสอดคล้องกับราคาหุ้น AOT ตอนนี้พอดีนะครับซึ่งหวังว่านะฮะน่าจะเป็นพระเอกตัวถัดไป
อืม
อืม
โอ้หวังเลยค่ะ
ไม่ว่าจะเท่าไหร่เหรอไม่ว่าจะ100หรือ200เขาอยากได้ 200
ครับ ผมว่าน่าจะเป็นพระเอกตัวถัดไปเพราะดูจากกราฟอย่างนี้เนี่ยน่าจะมีการปิด
อืม
short ถ้า
อืม
มีข่าวปรับ Passenger Service Charge หรือมีการแก้สัญญากับ King Power
อ่าโอเค
นะฮะมันจะมีแรงปิด short เกิดขึ้นนะครับเพราะตอนนี้ทำ new high แล้วครับพี่จอย
ใช่คุณมิ้งถ้าปรับ100มีนัยยะต่อหุ้นกี่บาท
อันนี้นักวิเคราะห์ของเรายังไม่ได้ทำตัวเลขเลยฮะอันนี้ขออภัย
อ๋อโอเคเพราะว่า
อืม
นะครับแต่ว่า
เขาเสนอเข้าไป200ด้วย
ใช่ครับถ้าปรับเนี่ยยังไงมันก็ลง bottom line อยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่ามากหรือน้อยเนี่ยต้องให้นักวิเคราะห์เขาทำตัวเลขนิดนึง
อืม และที่สำคัญ
โอเค
นะครับแต่
มากยืนเหนือเส้น200นะเนี่ยตกใจ
ใช่
มาสักที
ผมกำลังจะบอกว่า
<laughs>
มันเป็นสัญญาณดีอย่างหนึ่งนะครับก็คืออาจจะมีการปรับตัวเดลต้าอาจจะมีการพักฐานหรืออะไรก็ตามแต่มันจะมีพระเอกตัวถัดไป
เออ
อือหือ
ให้พี่เดียวได้พัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็อย่างเมื่อกี้เราเห็นแล้วแรง short ตัว AOT เนี่ยเท่าไหร่นะตอนนี้ short คาสถานะไว้เนี่ยมีประมาณ100กว่าล้านหุ้นเนี่ย
อือหือ
113ล้านหุ้นเนี่ยนะครับ
อือหือ
อืม
100 ล้านหุ้นนี่เยอะมากสำหรับตัว AOT นะฮะ
อืมโอเค
อืมอ่ะ
อันนี้ก็มองเป็นพระเอกตัวถัดไปแล้วกันนะครับทำ
อ่ะเดี๋ยวรอดูกัน
new high ผ่าน
ค่ะ
200 วันนะครับ
โอเคคราวนี้
แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีข่าวดีก็ปิด short
ได้คราวนี้ตัวหนึ่งที่ต้องถามอะเพราะว่ามันไปไกลมากก็คือตัวพี่เดลนี่แหละพี่เดลนี่เรายังพอหาแนวต้านได้ไหมคะ
ครับ
<coughs> ยังพอหาแนวต้านได้ไหมคะ
เดลต้านี่มันเป็น เรียกว่านักวิเคราะห์เขาก็ไม่กล้าเชียร์กันแล้วนะฮะ อันนี้
ไปไกลมาก
นักวิเคราะห์ไม่กล้าเชียร์แล้วอ่ะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ย valuation จริงๆอ่ะมันอยู่ตรงไหนกันแน่แต่ถ้าดูจากกราฟนะฮะผมขอตีเป็นลักษณะของแบบ
อืม
up trend line channel รอบนี้แบบเรามาดูด้วยกันเลยผมก็ยังไม่เคยดูนะฮะ
ค่ะ
ถ้าตีขึ้นไปจริงๆเนี่ยมันก็ยังพอมีแกลบให้เล่นนะ
มันก็ยังไปได้อีก อืม
ก็อาจจะเห็น190ก็ได้นะฮะ
โอ้
เพราะมันก็ทำ new high ขึ้นมาอีกแท่ง2แท่งก็ถึงแล้วอะนะครับแต่ว่าแถวๆใกล้ๆ200ผมว่ามันก็จะเป็น
ค่ะ
pattern เดิมๆนะฮะพอติดแนวต้านแล้วก็จะเริ่มอืดละ
อืม
เมื่อเหมือนกันนะครับก็มองว่าไม่น่าเกินสัก190
อือฮึ
200นะครับแต่ก็เผื่อไว้หน่อยถ้าเกิดพักฐานก็ระมัดระวังนะครับ
อืม โอเคค่ะฮาน่าเหรอคะ
ฮาน่านะครับฮาน่าจริงๆเนี่ยผมว่าน่าสนนะครับแล้วก็ถูก short เป็นเบอร์2ของประเทศด้วย
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวฮาน่าเนี่ยถ้านะครับถ้าสัญญาณต่างๆมันกลับมาดีอย่างที่เราคาดการณ์คือไตรมาส3เนี่ยผลประกอบการจะฟื้นตัวเนี่ยนะผมเชื่อว่าน่าจะมีแรงซื้อคืนกลับเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับเพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่ฮาน่าเขาเริ่มเป๋ๆเนี่ยก็คือช่วงที่คนกังวลเรื่องค่าเงินบาทกัน
อืม
นะแต่ตอนนี้เริ่มที่จะปลดล็อกแล้วผมว่าน่าจะเริ่มที่จะมองเรื่องของการฟื้นได้บ้างสำหรับตัวฮาน่านะครับแล้วตอนนี้เขาสู้อยู่ตรง200วันอยู่นะครับแถวๆบริเวณสัก200วัน
อือฮึ
EMA จะอยู่ตรง24บาทกว่าๆนะครับก็อาจจะดูนิดนึงนะฮะให้ฟื้นตรง 24.2 แล้วก็จุดกึ่งกลาง Bollinger Band ตรง 24.7 นะผ่าน2แนวนี้ได้นะครับจริงๆเป๊ะๆเลยเนี่ย 24.8 นะผ่าน
อืม
24.8 เนี่ยกลับขึ้นไปเล่นข้างบนได้ นะข้างบนก็อาจจะมองตั้งแต่26ถึง27นะเล่น trading ได้นะฮาน่าแต่เผื่อไว้หน่อยนะฮะอย่าให้หลุดนะครับถ้าหลุดเนี่ย
อือฮึ
คนที่เขา short ไว้เขาก็หวังจะอยากให้หลุดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังนิดนึงนะครับตรงแถวๆนี้นะครับสัก
ค่ะ
22.5 นะครับ
โอเค
อืมอ่ะงั้นขอดูคำถามในส่วนของหุ้นรายตัวบ้างนะคะดูใน mai ที่มีข่าววันนี้ก่อน LTS ค่ะ
LTS นะครับ
อืมอันนี้มี Data Center นะ
แถวๆ4บาทป่ะฮะตอนนี้ราคา
อือฮึ
ครับตัวนี้เนี่ยจะเห็นอย่างหนึ่งว่าเขากองแบบสร้างฐานแล้ว นะครับไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่สั่งอย่างหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยคือเขาสร้างฐานแล้ว
อืม
พอเขาสร้างฐานแล้วเนี่ยโอกาสที่จะหลุดเนี่ยมันก็จะดูแล้วว่าดูน้อยละนะครับยกเว้นว่าถ้าหลุดแบบหลุดโลนะฮะตรง426เนี่ยอาจจะมีแบบต้องคัดลอส
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับตามวินัยนะครับแต่ถ้าไม่หลุดผมว่าเขาสร้างฐานแล้วแล้วก็รอเป็นลักษณะการ rebound นะครับก็จะมีการลักษณะของการ rebound แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะแบบอยู่ดีก็พรวดขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวดูนิดนึงนะฮะถ้าพรวดขึ้นมาเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้นะครับตรงจุดกึ่งกลางตรง
อืม
4.5 แล้วก็ตรง 4.7 2 จุดนี้เนี่ย 4.5 4.7 ผ่านได้เนี่ยแรงเก็งกำไรจะมาขึ้นเพื่อขึ้นไปทดสอบแถวๆ5บาทกว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะแบบเล่นเก็งกำไรแบบรอบที่แล้วเนี่ยฮะอยู่ดีก็มีแรงขึ้นมานะดีดตัวขึ้นมาแล้วก็เก็งกำไรกันทีหนึ่งนะครับแล้วก็พัก
ใช่ อืม
นะฮะจะเป็นลักษณะนี้แล้วเพราะว่าหุ้นเขาสร้างฐานแล้วก็ต้องรอนะครับ
อือฮึโอเค
ตัวต่อไป CKL ค่ะ
ครับตัว Secure นะครับ
อืม
ผ่าน 200 วันขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นลักษณะที่ sideway up แบบค่อนข้างมีระเบียบวินัยนะฮะอันนี้ ถ้าจะบอกว่าเป็นโปรแกรมเข้ามาเล่นนี่ก็เชื่อเลยนะฮะเพราะว่าขึ้นมามีวินัยมากนะครับเรียกว่า
อืม
แตะแนวต้านลงมาหาแนวรับแล้วก็ดีดตัวกลับนะฮะลักษณะนี้เลยนะครับก็สำหรับตัว
อือฮึ
Secure นะครับทำผ่านจุด high ใหม่นะครับตรงบริเวณสัก13 บาทลักษณะนี้นะครับก็มองเป้าหมายถัดไปแถวๆบริเวณใกล้ๆ14อาจจะสัก 13.9 นะครับแล้วก็แนวรับก็คือจุดที่เบรกขึ้นมาตรง13 บาทนะครับจุด stop loss เผื่อไว้นะครับจุดกึ่งกลาง Bollinger Band แล้วก็เป็นเส้นตรงนี้แถวๆนี้มันจะอยู่แถวๆบริเวณสัก 12.7 นะครับอันนี้เผื่อไว้
โอเคค่ะขอตัวสุดท้ายวันนี้ค่ะไปที่เซตนะคะตัว True ค่ะ
หุ้น True นะครับตัวนี้ผมว่า หุ้นมันลงมาเยอะเกินไปหน่อยเพราะว่าถูก take profit ด้วยแหละนะครับแล้วก็อาจจะมีข่าวลงข่าวลือเรื่องของไทเลนอร์เขาจะ
อืม
ถอยตัวหรือเปล่านะครับเปลี่ยนแผนการลงทุนหรือเปล่านะครับซึ่งผมก็ประเมินว่านะครับปัจจัยพื้นฐานของเขาดีและดีขึ้นไตรมาสที่3เนี่ยแม้ว่าจะมีคนย้ายค่ายซึ่งก็เป็นไปตามคาดก็คือทั้งบอลพรีเมียร์ลีกทั้งเหตุการณ์แผ่นดินไหวตอนนั้นนะครับและสัญญาณล่มนะฮะ
อือฮึ ค่ะ อืม
คนย้ายค่ายมีจริงแต่ตัว ARPU นะ ARPU นี่คือเรียกว่าเป็นรายได้ค่าบริการต่อจำนวนผู้ใช้นะฮะ
อือฮึ
มันกลายเป็นว่ามันฟื้นตัวกลับขึ้นมาแล้วมันกลบจำนวนคนย้ายค่ายและกลาย
อืม
อืม
ว่ากำไรไตรมาสที่3เนี่ยดีนะต้นทุนคลื่นที่ประมูลใหม่ก็ถูกลงนะไตรมาสที่3กำไรดีนะฮะโตทั้ง year on year Q on Q ไตรมาสที่4ก็ลุ้นจะโตดีต่อนะฮะเพราะว่าความเชื่อมั่นผู้บริโภคจากรัฐบาลใหม่ผมเชื่อว่าน่าจะเข้ามาช่วยได้บ้างแหละนะครับในเรื่องของกลุ่มสื่อสารเพราะฉะนั้นตัว
ค่ะ
True เนี่ยผมว่าไปต่อนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเขาจะติดอยู่จุดหนึ่งนะฮะขีดเส้นลงมานิดนึงนะครับตรงนี้
อืม
นะครับตรงนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยติดตรงแถวๆ 10.9 แล้วก็วันนี้เนี่ยผ่านขึ้นมาละนะครับเป็นการเบรกจุดที่1 break trend line จุดที่1นะจุดเล็กๆเนี่ยนะครับจุดที่2ที่เขาติดวันนี้เนี่ยก็คือตรงเส้นค่าเฉลี่ย200
อื ม
วันแบบ EMA นะตรง 11.1 นะผ่าน 11.1 ได้ถัดไปมอง200 วันแบบ SMA ต่ออีกตรง 11.5 นะก็จะเล่นทีละ step นะสำหรับหุ้น True เพราะหุ้นเขาลงมาเยอะนะครับก็จะเป็นเพียงตรง
ค่ะ
11.1 แล้วก็ 11.5 นะฮะแนวรับก็อยู่ตรงบริเวณสัก 10.9 คือจุดที่เบรกขึ้นมานะครับ
ค่ะพี่หมิงมีแถมตรงนึงได้ไหมคะมีคนถามมาตัวบีกิมค่ะบีกิม
ครับสำหรับตัว B Grimm นะฮะตอนนี้สู้ 200 วันอยู่นะฮะเมื่อวานนี้ทำท่าจะสู้เหมือนจะชนะนะฮะแต่ก็ยังพักอยู่ยังเล่นยังแบบยังไม่ผ่านชัดเจนนะฮะก็แนวรับอยู่ตรงสัก 13.8 นะครับแล้วก็ในส่วนของแนวต้านเนี่ยอยากให้ดูตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาผ่านได้เนี่ยน่าจะมีการทำจุดสูงใหม่ได้นะครับก็คือแถวๆบริเวณสัก 14.3 นะเบรกผ่านไปได้นะครับ high เดิมตรงนี้น่าจะผ่านนะ 14.6 นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นลักษณะของการ sideway up ขึ้นได้นะครับโดยลองขีดเส้นขึ้นมาดูเนี่ยก็จะเห็นนะฮะว่ายังมี upside ให้ไปต่ออาจจะมองแถวๆบริเวณใกล้ๆ
อืม
15 นะก็คือ 14.6 นะ แต่ต้องผ่าน 14.3 ก่อนนะฮะ 14.3 14.6 และ 15 นะครับอีกกรณีหนึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ผ่านจริงๆแล้วสู้
ค่ะ
200 วันไม่ไหวนะครับบังเอิญจุดกึ่งกลาง Bollinger Band ก็อยู่ใกล้ๆกันตรง 13.6 13.7 นะครับเพราะฉะนั้นขอตรงนี้ละกันนะฮะ 13.5 หลุดต่ำกว่า 13.5 อาจจะต้องมองในเรื่องของการ short again หรือขายก่อนแล้วลงมารับใหม่ข้างล่าง นะครับสำหรับตัว B Grimm นะครับตรง 13.5 นะครับ
โอเคค่ะวันนี้ครบถ้วนค่ะพี่มิงขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ